สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับคำทำนายดวงของไทยโบราณนะครับ ก่อนจะไปพบกับคำทำนายนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายใหม่ๆนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับหนึ่งการกดติดตามหนึ่งการแชร์นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำนายหรือว่าได้ทำคลิปใหม่ๆสู่สายตาผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะขอทำนายนะครับสำหรับท่านที่เกิดปีขาลนะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีขาลนะครับ ผมจะขอทำนายคนที่เกิดปีขาลนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนจะไปพบกับคำทำนายนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ก็ต้องขอเท้าความหน่อยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวปีขาลเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักนะครับ ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่า ดวงเนี่ยจะโดดเด่นหรือว่าจะ ดีมากนักนะครับ แต่ก็แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบแย่นะครับ เนื่องจากว่าดวงปีขาลเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะเจอมรสุมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่คุณก็ผ่านมันมาได้นะครับ ต้องบอกว่าดวงคุณในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ หนักพอสมควรนะครับ ถ้าผมจะใช้คำว่าเป็นดวงที่ ต้องต่อสู้นะครับ ต้องดิ้นรนกับสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะครับ ก็ก็ถือว่าใช้คำนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ พิสูจน์ได้นะครับ หรือว่ามันเป็นอะไรที่ ทำให้คุณเนี่ยพบบทเรียนใหม่ๆนะครับ หรือว่าพบกับสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไร ชีวิตนะนะครับ พบกับชีวิตที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าชีวิตของคนเรานะครับ ทุกคนเนาะนะครับ ไม่มีทางว่ามันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าคุณคุณเจอมาเยอะแล้วแหละนะครับ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ดวงคุณก็เหมือน ผมใช้คำว่าเหมือนนะ เหมือนจะดีขึ้นนะครับ เหมือนจะจะเฮ้ยมันเหมือนมันจะดีอะนะครับ เหมือนมันจะไปอะนะครับ แต่ก็ยังนะครับ มันเหมือนมีอะไรมาฉุดรั้งไว้นะครับ เหมือนจะแย่นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับในปี หกหก นะครับ แต่ถ้าหากเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดวงของผู้ที่เกิดปีขาลเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้โดดเด่นไปสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็นลักษณะคล้ายๆกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนที่คุณเจอมานี่แหละนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันจะมีอะไรที่ ที่ดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ถ้าในเรื่องของอ่ะสิ่งที่คนอยากรู้มากที่สุดนะครับ ก็คงเป็นเรื่องของอ่ะการงานนะครับ เรื่องของเงินนะครับ เงินทองโชคลาภก็ว่าไปนะครับ เป็นสิ่งที่คนอยากรู้มากที่สุดนะครับ ก็ยังยังในปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับ ยังเป็นปีที่ติดติดขัดขัดนะครับ ในถ้าในเรื่องของเงินเนี่ยนะครับ เป็นปีที่เหมือน เหมือนมันจะไม่ติดไม่ขัดนะนะครับ แต่มันก็ยังมีอยู่นะครับ อาจจะใช้คำว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับ หรือบางคนเนี่ยชักถึงแหละนะครับ แต่ว่า เกือบนะครับ เกือบใช้คำว่าเกือบแล้วกันนะครับ ดึงตรงนั้นไปตรงนี้ ดึงตรงนั้นไปตรงนี้ ดึงตรงนั้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ บางเดือนเนี่ยนะครับ ก็อาจจะปริ่มนะครับ หรือมากกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่เกิดปีขาลเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะครับ ก็อาจจะพยายามมองหานะครับ ช่องทางทำทำเงินนะครับ ช่องทางที่สองที่สามที่สี่ก็ว่าไปนะครับ อยู่อยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยถนัดในในรูปแบบไหนนะครับ แน่นอนเขาบอกว่าความพยายามของคนเราเนี่ยนะครับ มันก็สามารถไปช่วยปลดล็อกอะไรบางอย่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองมองหาอาชีพที่สองที่สามดูนะครับ เผื่อจะปลดล็อกอะไรขึ้นมาได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือการก้าวหน้าแล้วกันนะครับ ในอาชีพหรือว่าในในธุรกิจเนาะนะครับ ยังไม่ได้เด่นชัดนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนะครับ ก็ยังรู้สึกเหมือนปกตินะครับ ยังยังทรงๆนะครับ ก็คือ หนักไปทาง กลางๆไปทางไปทางล่างนะครับ คือเหมือนนึกภาพนะครับ ก็คือถ้าลูกบอลนะครับ เด้งขึ้นไปบนผนังด้านบนเนาะนะครับ ด้านบนเนี่ยคือเป็นเป็นตรงกลางนะครับพอเด้งขึ้นมันก็จะเด้งลงนะครับ ชีวิตของคนปีขาลก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เด้งขึ้นไปถึงท่อนกลางก็เด้งลง เด้งถึงท่อนกลางเด้งลงนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาที่ที่ที่ผมเห็นเด่นๆนะครับ ชัดๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ บางท่านแล้วกันนะครับ ที่เป็น ที่มีบุญนะครับ ที่สะสมบุญมาหรือว่าที่ประพฤติดีประพฤติชอบเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคนที่เกิดปีขาลเนี่ยนะครับ ที่มีการประพฤติดีประพฤติชอบนะครับทำดีหมั่นทำดีตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับ คุณในปีหกเจ็ดเนี่ยคุณเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นเหมือนเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ตามคุณอยู่นะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าว่าอะไร เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละคนที่ตามเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ แต่จะบอกว่านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับแม้ดวงคุณเนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ อยู่ที่กลางๆไปทางล่างนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าผมบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามคอยช่วยเหลือ คอยหนุนนำดวงคุณอยู่นะตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็พยายามช่วยคุณแบบอย่างสุดความสามารถนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครที่ ประพฤติดีประพฤติชอบนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ หรือว่าสะสมมาตลอดเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็ไม่ถือว่าแย่นะนะครับ ชีวิตคนเราถ้าถ้าเจริญรอยตามหรือว่า อยู่ตรงกลางๆเนี่ย ชีวิตอยู่กลางๆเนี่ยนะครับ ไม่แย่นะ ผมบอกเลยไม่แย่นะนะครับ ก็คือดีเลยแหละนะครับ แต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยมันต้องทะลุ สายกลางไปเนี่ยนะครับ อยากให้ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ อย่าเพิ่งรีบว่าโหต้องรีบรวย ต้องโหต้องมีเงิน สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ร้อยล้าน อย่าพึ่งนะครับ ยังไม่ได้ถึงปีของคุณนะครับ ก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆทำนะครับ แต่ว่าอย่าศึกษานานนะนะครับ ถ้าคุณศึกษาไปด้วยทำไปด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะดีนะครับ แต่ว่ามองให้รอบคอบก่อนนะครับ ค่อย ค่อยเริ่มลงมือทำนะครับ อย่าโลภมากนะครับ ถ้าคุณโลภมาก ลาภอาจจะหายนะครับ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามช่วยเหลือคุณเนี่ย อาจจะไม่ได้ช่วยนะครับ คือใจเย็นๆนะครับ เอาเท่าที่ไหว เอาเท่าที่เป็นนะครับ ผมเชื่อว่าคุณก็ไม่ได้ไม่น่าจะได้แย่ ถ้าหากเป็นในเวนี้นะนะครับ แต่ถ้าหากคุณโลภมาก คุณไม่ได้ประพฤติดีประพฤติชอบนะครับ ดวงคุณอาจจะตกไป พอสมควรนะครับ ในปี หกเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพนี้นะครับ ก็อยากให้อยากเชิญชวนแล้วกันนะครับ อ ออกกำลังกายนะครับ พยายามหาเวลาว่างมาออกกำลังกายบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณกำลังหนักใจนะครับ หรือว่าสิ่งที่คุณเครียดเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณปล่อยวางนะครับ อยากให้แบบว่าทำใจให้ให้สบายๆเนาะนะครับ ปล่อยวางนะครับ ลดละเลิกได้ก็ลดซะนะครับ แล้วก็มันก็จะดีขึ้นในเรื่องของสุขภาพนะครับ อย่าอย่าไปกังวลอะไรมากนักนะครับ ส่วนในเรื่องของอารมณ์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ มันจะมีเรื่องเข้ามานะครับ ให้คุณต้องใช้อารมณ์นะครับ ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะอยากจะช่วยเสริมคุณนะครับ ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกสมาธินะครับ การฝึกสมาธิก็แล้วแต่ตัว ท่านแต่ละบุคคลนะนะครับ บางคนอาจจะไปฝึกกับพระนะครับ กับครูบาอาจารย์นะครับ หรือฝึกเองด้วยการสวดมนต์นะครับ เช่นสวดมนต์ที่มันมีการ นับว่า สาม จบ เก้า จบ สิบ จบ ผมสมมุตินะนะครับ คือการนับว่าต้อง ต้องเป็นกี่จบเนี่ยนะครับ มันเป็นการฝึกสมาธิอีกแบบนะครับ หรือจะเดินจงกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ท่านที่เกิดปีขาลเนี่ยนะครับ ให้ ให้เริ่มฝึกสมาธิจริงจังนะครับ พยายามหาเวลาว่างมานะครับ แล้วก็ฝึกสมาธินะครับ ให้ ให้เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ให้คุณเกิดสมาธิได้มากที่สุดนะครับ พอเกิดสมาธิแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้คุณไตร่ตรองในคำพูดนะครับ หรือว่าในอารมณ์ที่จะทำให้คุณปรี๊ดเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะบอกว่าปี หกเจ็ด เนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องราวเนี่ยมาให้คุณใช้อารมณ์นะครับ มาให้คุณปี๊ดแตกนะครับ ทำให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเนี่ย อยู่เหนือการควบคุมของคุณเนี่ย บ่อยครั้งมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ หมั่นฝึกสมาธิเหมือนที่ผมแนะนำนะครับ แต่ก็อย่าไปหักโหมนะครับ ก็คือเอาแบบเท่าที่เราแบ่งมาได้นะครับ อย่าไปแบบว่าเฮ้ยฉันแบ่งเวลาไปไม่ได้เลย ฉันต้องเร่งทำนู่นนี่นะ ก็ทางสายกลางนะครับ เอาเท่าที่ไหวนะครับ ถ้าทำได้ก็ดีนะครับ ดีต่อตัวท่านเองนี่แหละนะครับ แน่นอนนะครับ ปีขาลเนี่ยอาจจะยังไม่โดดเด่นอะไรมากนัก อยู่ อยู่ อยู่ในโทนกลางนะครับ ไปถึงล่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ หมั่นสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งไม่ดีนะครับ มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ สิ่งดีๆที่เราจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ ผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นเร็ววันเร็วคืน รวยๆเฮงๆทุกท่าน สวัสดีครับ